สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีค่ะ กิ๊กค่ะ
พบกับพวกเรานะครับกับช่อง Master Doughnut ในช่วง
React รำค่ะ
ครับ React ลำวันนี้นะครับ ก็กลับมาที่สินไซเหมือนเดิมนะครับ
ใช
ก็เป็นสินไซเก้านะครับเป็นชื่อเอ่อน่าจะศิลป์อันนี้ก็น่าจะเป็นศิลปะนิพนธ์เนาะกับศิลปะนิพนธ์ที่ชื่อว่า
่ อืม บทบัน
บทบั้นนะครับ
อ่าฮะ
บทบั้นก็คือหนึ่งในตอนที่เอ่ออะไรดีนะ แฟนช่องขอมานะครับ ก็คือให้ React แก้วกัลยาศรัทธาธรรมเนาะไม่รู้ว่าแก้วกัลยาศรัทธาธรรมเป็นใคร
อืม ไม่รู้เลย
ไปศรัทธาธรรมนั่นแหละมั้งแก้วกัลยาก็คือหญิงสาวคนหนึ่งหรือเปล่า
<laughs> โอเค ถูก
เออ มีความศรัทธาในพระธรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทำ
เดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเขานำเสนอเรื่องอะไร ไปดูเลยดีกว่า
Let's go.
ไป ไม่รู้จริงๆอันนี้ อืม เรียวมาก เวที รถขับผ่านแบบ
ย้อนย้อนกลับไปหลายปีเนาะ
มันเป็นเวทีกลางแจ้งไง แล้วทีนี้มขมันเป็นมหาลัยที่แบบ ถนนตัดผ่านอะนึกออกไหมเหมือนมมสละมั้ง ถนนแบบคือถนนจริงจังอะแล้วมมขคือกว้างมาก
ดนตรีเพราะเหมือนเดิม
เมื่อกี้กำลังจะพูดว่าเอ๊ะภาพมุมไกลหรือเปล่า มันเป็นแบบไม่ไม่ชัด อืม อืม มา
ค่อยๆเยืองย่างเข้ามา
ไปศรัทธาทำอะไรกันมาดูซิ
เฮ้ยฉันชอบการแต่งตัวแบบเนี้ย
อืม
เรียบเรียบดิ
เหมือนสินไซหลังๆไม่เห็นมุมข้าง
ใช่กำลังจะบอกว่าไม่คุ้นกับมุมนี้
เนาะ เออ เมื่อกี้มีมุมข้างด้วย
ปวงข้าเราสาธุชน นบน้อมกมลแห่งกาสตรี
อือหือ
ปวงข้าเราสาธุชน นบน้อมกมลแห่งกษัตรี องค์มหาแห่งราณี
ขนลุก
องค์สตรีแดนศรีวิไล องค์มหาแห่งราณี องค์สตรีแดนศรีวิไล ราบกมพนมธุลี บุญบารมี
ทำนองนี้พอเนาะ
แห่งศร
มีาก
น คร
แล้วเนื้อเพลงดีด้วย
ราบกมพนมธุลี
เนี่ยมุมเนี้ย
บุญบา รมี
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
แห่งศรีนคร ปกครองพระสงฆ์นิกรด้วยบวรกาสัตรา
เอ้า อ๋อพื้นมีปูเสื่อด้วย
องค์มหา แห่งราน
อันนี้เป็นของโชว์ก่อนหน้านี้หรือเปล่า
ีใต้ฟ้า ธุลีนอบน้อมวันทา
เสียงนักร้องเพออ่ะ ทำนองนี้ได้ยินหลายงานอยู่นะหมายถึงว่าแบบ
แต่เราก็ไม่เคยจำได้ว่ามันชื่อทำนองอะไร
เออ โอ้ย
ก็ไม่รู้
เนี่ยทำนองดีอ่ะ ชอบการแต่งแบบ สาย <laughs> เขาเรียกสาย อุยุอายะเนี่ยชอบ
สมัยก่อนก็แต่งก็พาดพาดไปเนาะ
อืม
ผ้าสบาย
ในยุคที่ยังไม่แต่งกายอะไรกันมากอ่ะพาดพาดผ้ากันไปอ่ะแต่ผู้ชายก็ไม่ได้ใส่อะไรอะไรเงี้ย
เออ อืม
เออ อืม
อาองค์ทรงพระชินสีแห่งพระนารีทรงเทพีกษัตรา ทรงงามทรงศักดิ์นาคา
ทำนองเพลงมหเนาะ
บุญญา พระบารมี
อืม
อาองค์ทรงพระยศถาแห่งนาคราอันนารานครใหญ่ ทรงงามเธอกรองเกรียงไกร ดังพระไทยงามไกลเกริกา อาองค์ทรงเครื่องเรืองรององค์ประดับทองทั่วสกลกายา ทรงงามทรงล้นราคา ดังบุญญามหาราชินี อาองค์ทรงพระเพลิดทองเกศแก้วแก้จอมของไพรฟ้าข้าแผ่นดิน งามล้นงามล้ำ
โอ้ยลืมเนื้อ ไม่เป็นไรแสดงสด
ไม่เป็นไรดนตรีเพราะ อืม
ผิดพลาดกันได้ ดนตรีศาสตร์มากเลยอะ
อืม
ฟังแล้วสบายหูมากเลยอะ อืม แก้วกัลยาศรัทธาธรรม อ่ะพี่เดาทางนั่นพี่เห็นผ้าขาวข้างในเออ
อ่ะห่มขาวโอเค
ก็เลยก็จะไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมล่ะ
อืมก็เลยต้องถอดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเครื่องประดับออกเออ
เออนี่ไงล่ะเออ แล้วนุ่งขาวไหมอะห่มขาวแล้วอะ
ไม่อะ
แต่พวกนางรำเขาจะชอบใส่ผ้าสิ้นซ้อนกันไว้หลายผืนนะ
อืม
ดูหนาๆอยู่นะอาจจะนุ่งขาวก็ได้
มันเห็นชายขาวๆไหมอะ
อืมนั่นไงเออน่าจะถอดอยู่
น่ะข้างใน
แสงทรงธรรมนำสองทางให้ก้าวเดิน
อืมเพราะมาก
หากขอเชิญเชิญหลักธรรมน้ำสมใจ ก็โปรดประชาแห่งใบฟ้าทั่วประเทศไทย น้อมหาไทยพระนิพพานแห่งการดอน้อมหาฤทัยในพระนิพพานแห่งการดอ
นักร้องคุ้นคุ้นยังไงไม่รู้
ทางธรรมายอวันทาสัมมาเจ้า ลูกขอเนานำทางก้าวเสด็จเลิศก็โปรดประชาแห่งใบฟ้า
จบเหรอ จบใช่ไหม
อืมจบ
จบแล้ว พี่ว่าตอนจบเมื่อกี้เหมือนก็ลืมเนื้ออีกไหม
ใช่หายไปวักหนึ่งเลย
เนาะ
เออแล้วเหมือนถอดอันนี้ไม่ทันเปล่า ผ้านุ่งอ่ะ
ยังไม่เห็นถอดผ้านุ่งเลยไงเออ
ใช่เพราะว่าการที่ใส่ไว้ข้างในมันน่าจะต้อง มันต้องโชว์ออกมานะ
หรือ หรือมันจะถอดในโชว์เพลงต่อไปหรือเปล่าแบบค่อยๆร้อย
มันมันมันเป็น story หรือเปล่าหรือว่ายังไงเออ
ร้อยเรื่องเหรอ เอออันนี้ไม่รู้จริงๆ เออใช่ไหมล่ะมันเห็นชายผ้านุ่งสีขาวอยู่
ใช่มันเห็นใช้ผ้านุ่งสีขาว
แต่แก้วสันแก้วกัลยาศรัทธาธรรมเนี่ยมันจะชัดอยู่ว่าจะไปปฏิบัติธรรมละมั้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกอืม เราก็เลยลุ้นไงว่าเอ๊ะจะถอดออกมาเป็นขาวตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
จะถอดไหมแล้วเราก็นึกนึกว่าจะถอดไงแล้วเห็นเห็นเขาเรียกอะไรนะนางหมอบกราบอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนางสนมอ่ะใส่ผ้าแถบสีแดงมา
อืม อืม
อยู่ข้างหลังนึกว่าจะมาปลดไงแล้วจบก็เลยแบบอ้าว
อ้าวก็เลยแบบ stun ไปหนึ่งว่าไอ้อะไรคือจบใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเออเออ
มันอาจจะมีต่อหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ไม่รู้
แต่ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นไม่มีปัญหานะเพราะ
เพราะเพราะมาก
ดนตรีดีมาก
แล้วเสียงคนร้องเพราะมากเออ
เสียงเพราะมาก เสียงหมอลำเลยนะ
มันมันมันก็เลยกลายเป็นว่าอันอันนี้ก็มันคือรุ่นก่อนๆใช่ไหมหลังๆมาจะเห็นว่าเขามันมีวางตั้งเป็นเนื้อไว้
อืม เออ
ถูกต้องปะเพื่อกันความผิดพลาดตรงนี้หรือเปล่าอันเนี้ย
เออ เออแล้วมุมข้างไม่มีด้วยรุ่นหลังๆอ่ะอันนี้สินไซเก้า
เออ อืม อืม
ปีหกสิบเท่าไหร่หกสองหกสามมันแถวๆนั้นนะมั้งเออ
อือหือ
อืมโอเคอยู่นะโอเคโอเคโอเคมีคนขอไหมดูหลายคนก็เลยแบบเออก็โอเคทำไมเขาขอมันเพราะจริงๆนะ
อืมโอเค อืม ใช่
เออทำนองดนตรีอะไรเงี้ยแต่ว่าดนตรีหรือว่าทำนองอะไรเงี้ยคุ้นหูอยู่นะหมายถึงว่า
ใช
มีโรง่เรียนหรือว่าวงโปงลางอะไรเงี้ยใช้แข่งอยู่หลายโรงเรียนอยู่
แต่เราอ่ะไม่เคยจะจำได้หรอกว่ามันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราจะไม่เคยจำชื่อทำนองได้แล้วก็หลายๆคลิป
แต่รู้ว่าชอบมากเออ
หลายๆคลิปเวลาเราถามเรื่องทำนองอ่ะทุกคนมาตอบตลอดเลยอ่ะขอบคุณมากนะทุกคนคลิปนี้ก็เดี๋ยวก็มีคนมาตอบอีกซึ่ง
อืมขับขับทุ้มอะไรสักอย่างแหละ
ไม่รู้ไม่รู้จริงๆเออนั่นแหละ
ไม่รู้ค่ะเออ
<laughs> โอเคก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสินไซเก้าใครยังไม่ดูก็ฝากไปดูในเครดิตช่องนี้เลยนะครับตอนนี้ก็น่าจะเป็นสินไซสิบเจ็ดแล้วมั้งไม่แน่ใจถ้าถ้านับทุกรุ่นนะนะอะไรเงี้ยโอเคฝากไว้แค่นี้แหละนะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืม
อืม อือหือ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ติดตามคอนเทนต์ต่างๆที่พวกเราจะลงให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย